ค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้ค่ะเราก็อยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมบางกล่ำภาคใต้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งวันค่ะที่สาธุชนนะคะ แล้วก็น้องๆอาสาสมัคร V-PEACE ค่ะ ก็จะได้รับบุญในวันนี้นะคะ กันไปแบบฉ่ำๆเลยนะคะ จะเห็นว่าบรรยากาศตอนนี้ค่ะคึกคักนะคะ ไปด้วยสาธุชนนะคะที่มาร่วมงานกันนะคะ รวมถึงน้องๆอาสาสมัคร V-PEACE นะคะ ก็รับบุญนะคะกันอย่างเต็มที่เลยนะคะ ซึ่งในวันนี้ค่ะมีบุญให้เรานะคะสั่งสมกันมากมายเลยนะคะ ก็ช่วงเช้าในวันนี้ค่ะ ก็จะเป็นพิธีทอดผ้าป่านะคะ อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนั่นเองนะคะ ส่วนช่วงบ่ายค่ะ ก็จะมีการเดินธรรมยาตรานะคะ แล้วก็ช่วงค่ำก็เป็นพิธีจุดประทีปนั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้จะบอกว่าโอ้โห <laughs> เต็มอิ่มไปด้วยนะคะ บุญนะคะ จะสังเกตว่าสีหน้าทุกคนนะคะ ตื่นเต้นนะคะ ที่จะได้มาร่วมงานในช่วงสายวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพานะคะ ไปดูบรรยากาศการรับบุญของน้องๆอาสาสมัครV-PEACE กันนะคะ ว่าเขาทำอะไรกันบ้าง เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ
การรับพระแบบนี้ทางนี้ไม่เคยมีนะคะ ขอชื่นชมค่ะ แล้วก็ต่อไปคิดว่าถ้าจะมีอีก ก็คงจะได้รับความร่วมมือจากประชาชนในจังหวัดเพิ่มขึ้นค่ะ <laughs> เมื่อกี้เห็นชาวพม่าทีนี้เราก็ชาวพุทธเหมือนกันแต่แค่อยู่คนละประเทศ คือศรัทธาเหมือนกันณตรงนี้มันก็เลยเป็นแรงจูงใจที่เรามารวมตัวกันค่ะ
ก็เตรียมงานมาหลายวันนะครับ ก็เห็นคลื่นศรัทธาสาธุชนหลั่งไหลกันมา ก็เห็นแล้วก็ปลื้มนะครับ หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยนะครับ ก็ขอนำบุญทุกๆบุญมาฝากพี่น้องนักสร้างบารมีนะครับ
AEC 27 AEC 27 เด็ก15 เด็ก15 ยอดได้นะ เช็คยอดค่ะ เช็คยอด เราต้องรอมาเองไม่เป็นไร
วันนี้นะคะเราก็รับบุญกันตลอดต่อเนื่องทั้งวันเลยนะคะภาคบ่ายนะคะแดดจ้าแบบนี้ค่ะเราก็มาต้อนรับพระธรรมยาตรา 1,000 กว่ารูปนะคะที่จะอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุไปประดิษฐานที่เจดีย์กันค่ะวันนี้พี่น้องประชาชนนะคะก็เนืองแน่นเลยนะคะทั้งชาวไทยชาวเมียนมาชาวมาเลเซียและอีกหลายๆประเทศเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่มหารัตนเจดีย์สิริปทุมสวรรค์ค่ะ อย่างที่ทุกท่านเห็นอยู่ด้านหลังนี้นะคะ ก็ในส่วนของสถานที่ตรงนี้ค่ะ ก็จะใช้เป็นพื้นที่นะคะ ในการจุดประทีปในช่วงเย็นนะคะ ที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้แล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะน้องๆอาสาสมัคร V-PEACE ค่ะ ก็กำลังเตรียมพื้นที่นะคะ ให้สะอาดเรียบร้อยนะคะ เนื่องจากว่าเมื่อคืนนะคะ มีฝนตกเนาะอย่างที่เราทราบกันนะคะ ว่ามีฝนตกปล่อยๆมาร่วมอนุโมทนาบุญในการเดินธรรมยาตราเมื่อวานนะคะ ก็เลยทำให้วันนี้ค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะไม่สะอาดนะคะ เลยทำให้น้องๆอาสาสมัคร V-PEACE ค่ะ ก็เป็นหนึ่งในขั้นตอนนะคะที่เรานะคะจะต้องลงทำหน้าที่กันค่ะ
ตรงที่เขี้ยวมันเลยจะเจอน้องเจ้าหน้าที่จะคอยดูแลเพียงพื้นที่ให้เราได้นั่งจุดโค้ง จะลองเจดีย์นะคะ เดินตามตรงที่เขี้ยวเลยนะคะ จะมีน้องเจ้าหน้าที่เตรียมพื้นที่ไว้ให้เราได้นั่งจุดโค้งกันนะคะเดินตามตรงที่เขี้ยวไปเลยค่ะ เป็นคนจังหวัดกระบี่ค่ะส่วนใหญ่ก็จะพูดง่ายค่ะพูดง่ายมากบอกให้ไปไหนก็ไปที่นั่นเลยค่ะ <laughs> น่ารักมากสาธุชนน่ารักมากค่ะคนใต้น่ารักค่ะ
มิงกะลาบา มิงกะลาบา
มิงกะลาบาบังเอิญละเอา
เราสามารถนะคะถอดรองเท้าแล้วก็หิ้วเข้าพื้นที่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวมีน้อง ไปแจกพลาสติกรองหน้าแล้วก็แจกถุงใส่รองเท้าอีกทีนึงนะคะ
และก็ถึงช่วงเวลาที่สำคัญค่ะ ใกล้จะจุดประทีปแล้วนะคะ ตอนนี้อาสาสมัคร V-PEACE ค่ะ ก็เตรียมที่จะแจกชนวนนะคะ แก่สาธุชนนะคะ แล้วก็ให้สาธุชนส่งต่อจุดประทีปไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ สุดท้ายค่ะภารกิจของน้องๆอาสาสมัคร V-PEACE ในค่ำคืนนี้นะคะ น้องๆค่ะก็จะต้องเคลียร์นะคะเพชรพลอยทั้งหมดที่อยู่ในพื้นที่นะคะ แล้วก็สำคัญเลยค่ะที่เราขาดไม่ได้ค่ะ เราจุดประทีปไปแล้วนะคะ เราก็ต้องเก็บโคมประทีปต่อนั่นเองนะคะ ซึ่งเดี๋ยวบรรยากาศเป็นยังไงนะคะ แล้วน้องๆอาสาสมัครเหน็ดเหนื่อยกันบ้างไหมนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันค่ะ